นั่นก็คือการตั้งค่าให้มีตัวอย่างของสติกเกอร์ก่อนส่งนั่นเอง ให้มาดูที่หน้าแรกนะคะ แล้วก็มองที่มุมบนขวาค่ะ จะมีรูปฟันเฟืองค่ะ จิ้มได้เลย หลังจากนั้นให้ดูตรงนี้ค่ะ สติกเกอร์ จิ้มได้เลยค่ะ แล้วหาคำว่าดูตัวอย่างสติกเกอร์ แล้วกดเปิดเลยค่ะ คราวนี้เรามาดูการแชทกับเพื่อนนะคะ อันนี้คือรูปส่งสติกเกอร์นะคะ ที่เป็นรูปวงกลมแล้วก็หน้ายิ้มอยู่ค่ะ จิ้มได้เลยค่ะ สมมุติว่าเราต้องการส่งสติกเกอร์คำว่าขอบคุณนะ ปกติถ้าเราไม่เปิดตัวอย่างจิ้มไปแล้ว มันจะส่งให้เพื่อนของเราเลยค่ะ แต่ถ้าเราตั้งตัวอย่างไว้ นั่นหมายความว่ามันจะขึ้นมาให้เราก่อนนะว่า คุณต้องการส่งสติกเกอร์รูปนี้ใช่หรือไม่ ถ้าเราต้องการเราแค่